สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 21 นะครับผม สำหรับวันที่ 21 แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ 3 นะครับผมวิ่งรูด 0 กับ 7 สำหรับ 0 ไม่มานะครับผม เลขที่ออกนะครับผม 272134 นะครับผม 27 เป็นล่างนะครับผม ชุด 6 ตัว แล้วก็ 21 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 134 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม สำหรับล่าง ชุด 6 ตัวแอดมินเจาะข้ามไปนะครับผมสายวิ่งสายรูดก็จะได้อยู่นะครับผม 27 แอดมินเจาะข้ามเองนะครับผม สำหรับ 3 4 มาตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมสำหรับ 2 ตัวบนนะครับผม 3 ตัวก็เกือบแตกนะครับผม แอดมินให้อยู่ 174 ออก 134 นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 23 นะครับผม สำหรับวันที่ 23 นะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ 1 นะครับผม วิ่งรูด 2 กับ 4 สำหรับ 1 1 4 1 5 1 6 กับ 19 นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม แล้วก็ 17 สำหรับ2จะมี20 24 25 26กับ29นะครับผม สำหรับ4จะมี40 45 46กับ49แล้วก็47นะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมจะมี18 23และก็48นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ล มี11 22และก็44นะครับผม สำหรับ3ตัวนะครับผม9 4 6 2 4 5 315 920 แล้วก็124นะครับผม แอดมินก็จะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 1 วิ่งรูด 2 กับ 4 นะครับผม สำหรับ 1 นะครับผม มี 1619 นะครับผม 14 สำหรับ 15 ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ 2 นะครับผม 26 29 24 สำหรับ 20 ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ 4 46 49 45 สำหรับ 40 ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมมี 18 23 แล้วก็ 48 นะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับเบิ้ล 11 44 สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมมี 946 245 และก็ 124 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ